ตรงนี้แล้วกัน1 2เฮ้ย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 ตัวบินไอ้อามตัวบิน ไดโนเสาร์บินได้ไอ้ตัวบินไง
อ๋อ เฮ้ย
นี่
แดกทิวเทอราแดกทิว
มันเป็นมิตรเปล่าวะ
เป็นมีด
เหรอ
โหมันมีปากล่างขนาดมันเป็นมิดมั้งพี่ดูดิเป็นปากตรงขา
ก็ไม่รู้อ่ะพี่นิวมาดูพี่นิวมาดู
มันมีปากตรงขาด้วย
พี่นิวมาดูพี่นิวมาดู นี่นี่นี่บินไปแล้วมันบินไปแล้วมันบินไปแล้วนู่น
เอ้า
นู่น ดื้อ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 อ้าว ไอ้อาม มึงฆ่ามันทำไมอ่ะมันอาจจะเป็นมิตรก็ได้
ดับเยอะปะวะ
โอ้โหมึงฆ่ามันเพื่อจะเอาเวลไอ้ชั่ว
ดับเยอะไม่เยอะ DNA ก็ไม่ดับ อ้าวไม่ใช่เมือง
อะไรวะ <laughs> อุ้ยมันพังต้นไม้